ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางไปที่ประเทศจีนนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน เปิดคลิปด้วยโรงแรมในคืนแรกนะครับผม ที่เฉิงตูประเทศจีนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ชั้น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เตียงเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือคนที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางนะครับ แล้วก็หิว
หิวข้าว
<laughs> ห้องถือว่าโอเคนะครับ กระทัดรัด แล้วก็นี่คือห้องน้ำค่อนข้างโอเค yes และนี่คือผมเอง ไป โอเค เดี๋ยวออกไปกินอะไรข้างนอกดีกว่า หน้าโรงแรมก็มีพวกสตรีทฟู้ดอยู่นะครับ ตอนนี้อากาศ สิบเอ็ด องศานะครับ
อร่อยอ่ะ
ชอบมาก เย็นดี จุดพลุกันกลางถนนเลยเหรอ ดูสิ
อันนี้หม่าล่า
มาล่า
ลองฉีกแล้ว
อืม
อร่อย
อืม มาลองอาหารจีนอร่อยนะครับ
อืม อร่อย
กินแก้หนาว ตอนนี้อิ่มแล้วนะครับ ก็นี่คือโรงแรมที่เราพักคืนนี้นะครับ อ่า อากาศเย็นดีมาก สิบเอ็ด องศากำลังดี
ควันออกปากเลย
หนาวไหม <laughs> แต่คุณผู้หญิงหนาวมาก แต่สำหรับผมชิวๆ ตอนนี้อยู่บนห้องพักแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่งยี่สิบนะครับ เป็นเวลาของที่ประเทศจีนนะครับผม ก็เดี๋ยวอาจจะต้องขอตัวพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ ก็ เดี๋ยวอาจจะต้องเตรียมตัวแล้วนะฮะ เพื่อที่จะออกไปกินอาหารเช้าตอนเจ็ดโมงนะครับผม เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับนะครับ ไม่รู้ว่ามันไม่ชินกับสถานที่หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวค่อยหลับบนรถเอาละกัน <laughs> ว้าว โอเค เดี๋ยวมาเริ่มหาของกินกันนะครับ อืม ไข่ดาว Yeah, thank you. อันนี้ ครับ
你要什么？这个这个。
และนี่คืออาหารเช้าของเราสองคนนะครับ โอเค เดี๋ยวกินก่อนนะครับ อิ่มแล้วจะได้เดินทางต่อ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสเพื่อไปเที่ยวต่อนะครับ เย้
ตัวยาแดงนะครับเราต้องทานเลยนะครับมื้อแรกสองขวดนะครับให้เปิดกล่องก่อนนะครับ แบบนี้ถ้าทำหายนะครับ อยู่ให้ถึงก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวต้องเขย่านะ เจาะฝาแล้วก็มีหลอดเล็กๆ เป็นไง ขมไหม
ไม่อร่อยอ่ะ
กั้นใจกิน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองบ้าง
มันไม่ขมมันแปลกๆอ่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวท่านไหนที่ทานแล้วนะครับ ออกซิเจนกระป๋องจริงๆวันนี้ ยังยังไม่ได้ใช้แต่ขึ้นอยู่กับบางคนอีกนะครับถ้าท่านไหนที่เริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยๆเริ่มหายใจติดขัดนะครับอันนี้ได้เลยแต่ส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยไม่ค่อยเจอแต่พรุ่งนี้
โอเค ลองดู
มีมีได้ใช้แน่นอนแล้วก็เดี๋ยวเป็นช่วงบ่ายนะครับผมสอนการใช้ออกซิเจนอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะได้พักด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
โอเค ไม่ได้ขมมาก
ให้พี่ไกด์เนาะไปเก็บเงินก่อนนะครับ
ก็มีความขมนิดเดียว แต่ว่าก็มีความหวานปนเข้ามาในตอนท้าย โอเค ขวดที่สอง
เออ
แบบไหน
ขมอ่ะ
อืม
ขมมาก
อืม ไม่ขมเท่าไหร่นะ
ไม่รู้
ก็กินได้อยู่
กินเลยลึกเลย
โอเค
ตาย
กั้นใจ
โอ้ยเย็นแก้ม
ตอนนี้เป็นช่วงพักรถนะครับผม อากาศก็ประมาณ สิบ องศา เย็นสบายมาก ก็เรากำลังจะเดินทางไปที่สี่ดรุณีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักรถก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งทานข้าวอะไรเสร็จก็ต้องเดินทางต่อ หวังว่าจะมีหิมะเยอะ เป็นไงบ้าง
หนาว
<laughs>
แก้มเย็นหมดแล้ว
บรรยากาศที่นี่ดีมากนะครับ อากาศแบบ อยากให้เมืองไทยเป็นแบบนี้บ้างนะ เย็นสบาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูพวกจักรยานไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของที่นี่นะครับ เขาจะมีหลังคากันเกือบทุกคันเลยนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็นอกจากหลังคาแล้วเขาก็จะมีเป็นผ้าที่ให้ความอบอุ่นตรงแขนกับมือด้วยนะครับ โหคันนี้คลุมรอบคันเลย <laughs> อันนี้เป็นสามล้อ สวยดีนะครับ <laughs> อยากเอาไปทำใส่จักรยานไฟฟ้าที่บ้านบ้าง
อยากแบนกับรถเราด้วยเดี๋ยวแบนจักรยานไฟฟ้ายังไม่ทำ
เออ น่าไปทำใส่รถที่บ้าน เดี๋ยวอีกสักพักก็ต้องเดินทางต่อแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะครับ เป็นเวลาของประเทศจีน ว้าว วิวข้างล่างสวยมากเลยนะครับตอนนี้ เสียดายที่กล้องมันจับไม่ได้เหมือนที่ตาเห็นนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราจอดพักรถเพื่อที่จะมาเข้าห้องน้ำนะครับผม วิวตรงนี้สวยมากเลยนะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำจีนนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เข้าไปเจอคือ โอ้โห ในตำนานมากนะครับ ซากอารยธรรมแบบ
แม่ถูกตรงนี้
อืม ห้องน้ำที่นี่เหม็นบุหรี่มาก เดี๋ยวพาไปดูวิวหุบเขานะครับ ไหวไหม ตอนนี้อากาศอยู่ที่สององศานะครับ ถือว่าเย็นมากๆนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ด้วย ว้าว เออ สวยดี โอ้อันนี้เป็นหนุ่ม biker ชาวจีนนะครับ <laughs> ครับ อ่า <laughs> Thank you. <laughs> Yeah. Thank you. Yeah, bye bye.
ตอนนี้เขาเช็คอินที่โรงแรมนะครับ เป็นคืนที่สองของเรานะครับ ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะ
尊贵的贵宾，
ขึ้นไปที่สี่ดรุณีนะครับ
您好，欢迎入住泛拉图酒店，我是智能小管家小杜，愿意为您提供灯光、窗帘、地暖和电视等智能控制服务。如有需要，
เดี๋ยวคืนนี้เราพักกันแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม สำหรับวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาดูห้องกัน
พี่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผ้าม่านมันปิดเอง
请呼叫小杜。小杜，打开电视，关闭窗帘。本房间WiFi 名称是
เหรอ ห้องก็คล้ายๆแบบเดิมนะครับเตียงก็
房间号，WiFi 密码是八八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 。
แยกกัน ดูห้องน้ำสิ โอเค เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกัน มีห้องน้ำที่ประเทศจีนนะครับ เรายังไม่ค่อยได้เจอห้องน้ำในตำนานเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับห้องพักคืนที่สองนะครับ เดี๋ยววันนี้พักผ่อนเตรียมตัวพรุ่งนี้ขึ้นไปลุยหิมะบนเขาสี่ดรุณีนะครับ ไหนดูบรรยากาศด้านนอก โอ้ยวิวสวยมาก ว้าว
หิมะ
แต่ตรงนี้หิมะยังไม่ค่อยเยอะมาก อืมวิวสวยดี โอเค พรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปลุย โอเค นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของริมระเบียงในห้องนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปผจญภัยที่หุบเขาหิมะนะครับ ขึ้นไปที่สี่ดรุณี ซึ่งอากาศเย็นมาก วันนี้ก็ใส่หลายชั้นมากนะครับ อึดอัดเลยตอนนี้ ฝั่งนู้น ชมพูเลย ส่วนนี้เราจะมีเป็นถังออกซิเจนเล็กนะครับ สำหรับคนที่ขึ้นไปที่สูงแล้ว อาจจะมีอาการแพ้หรือว่าหายใจไม่ทันนะครับผม ก็อันนี้
ที่ราบสูง
ไกด์เขาเอามาขายให้นะครับ
ร้อยหยวน
นี่ <laughs> คนที่น่าจะต้องได้ใช้ เอาบอกมาหมดแล้ว
นาฬิกาแหวน
อืม พี่ไม่ได้ใส่แหวนมา พร้อมที่จะไปสัมผัสความหนาว อืม รู้สึกว่าเสียงเริ่มเปลี่ยน โอเค
ยังไม่ได้ไปก็หนาวซะแล้ว
<laughs> โอ้โห ทุกคนอากาศด้านนอกตอนนี้ มีไอซ์นะฮะ โอ้โห อื้อหือ อ่าตอนนี้อุณหภูมิลบเจ็ดองศานะครับ มีควันออกจากปากด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนี้นะครับ อากาศเย็นมาก เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถบัสขึ้นไปตรงจุดที่เราจะเที่ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องขึ้นไปจุดที่สูงที่สุดก่อนนะครับ แล้วค่อยทยอยเที่ยวลงมาข้างล่างครับ ไหวไหม
ไหวแต่มันเย็นมาก
<laughs>
คือตัว
ใช่ครับ เอาไว้ในรองเท้าแล้วอ่ะพี่
公里，往返七十公里。我们今天所到达的最高点的海拔为三千八。
เออมีของกินเพียบเลยนะครับ ตอนนี้ลงจากรถแล้วนะครับผม กับอุณหภูมิลบเจ็ดองศานะครับ
小美，你在这吃的什么？ Are you from Thailand?
อย่า
So many things.
อ๋อ <laughs>
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับ เขารู้เลยนะว่าเรามาจากไทย
五块啊！
ว้าว อยากกินเลยไหม
ไม่เอา
<laughs> อ่าอากาศเย็นมากนะครับผม
คนนี้แล้วค่ะ
อย่างนี้นะครับ
ว้าว
นี่ก็มาเช็คตรงดีกว่า
เดินขึ้นมาด้านบนเสียดายที่หิมะไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แต่ว่าอากาศเย็นมาก <sighs> จุดแรกของเราหิมะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่จุดต่อไปหวังว่าหิมะจะเยอะกว่านี้ เมื่อกี้ถอดถุงมือแป๊บเดียวมือเย็นมาก เมื่อกี้แวะไปถ่ายรูปกับหิมะมานะครับ ก็ปากแข็งมาก <laughs> พูดไม่ถนัดเลย อ่า กินอะไรอุ่นๆไหม เมื่อกี้เย็นมากกล้อง GoPro ผมดับไปเลยนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ไม้ที่มี power bank ต่อเลี้ยงไฟไฟตรงเลยนะครับ ถึงจะถ่ายได้ <laughs> ตอนนี้อากาศเย็นมาก อยู่ที่ลบเจ็ดองศานะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปจุดที่สองต่อ ครับผม ว้าว จุดที่สองมีแสงแดดแล้วนะครับ โอ้ภูเขาสวยมาก เราเดี๋ยวเราขึ้นไป ข้างบนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เรานั่งรถผ่านไปตอนแรกนะครับ เราจะเริ่มเที่ยวจากจุดข้างบนสุดก่อน แล้วก็ทยอยไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ กลับไปที่โรงแรม อันนี้ก็จะเป็นจุดที่สอง <laughs> ผู้ประสบภัยจากความหนาว
หนาวอ่ะ
<laughs> ไปไปหามุมถ่ายรูปกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเดินไปสุดริมนู้นนะครับผม ก็ background จะให้มันเป็นภูเขาหิมะนะครับผม แต่เสียดายที่หิมะไม่ได้เยอะมาก ตอนนี้ด้านหลังผมมีผู้ประสบภัยหนึ่งคนนะครับ ความหนาวทำให้การเคลื่อนที่ช้าลง เสียดายมากก่อนหน้านี้ กล้องแบตมันไม่สามารถทำงานได้นะครับ ดับไปเลย เปิดก็แป๊บหนึ่งก็ดับอีก เปิดแป๊บหนึ่งก็ดับ โอเค เมื่อกี้ขึ้นไปถ่ายรูปตรง ตรงนู้นนะฮะ แล้วก็ตรงริมนี้ให้เห็น background เป็นภูเขา ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้แบตก็จะหมด โทรศัพท์ก็คือ แบตหมดไปแล้วนะครับ <laughs> ยิ่งอากาศเย็นแบตยิ่งหมดเร็วนะครับ เป็นไงมั่ง
ชามือชาเท้าไปหมดแล้ว โอ๊ย
<laughs> ผู้ประสบภัยของเรา วันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมากนะครับอ้ออุปสรรคแบตหมดนะครับผม ส่วนภาพถ่ายก็ เดี๋ยวลองไปดูในพวก ไอ จี หรือว่าเพจ Facebook ผมก็ได้นะครับ โอ้ยปากสั่น ถ้าได้ กาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่งก็น่าจะ work นะตอนเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มี plan ไปน่าจะเป็นแบบ นั่งกระเช้านะครับ อาจจะน่าจะหนาวมากกว่านี้นะฮะ <laughs> วันนี้ก็ซ้อมซ้อม <laughs> ผู้ประสบภัย เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นรถบัสต่อนะครับ เพื่อไปอีกจุดหนึ่ง อากาศค่อนข้างดีกว่าข้างนอกเยอะเลยนะ แต่ก็ยังหนาวอยู่
หนาวมาก
<laughs> แมสเปียกนะฮะเป็นมันเป็นไอน้ำ
มีสี่ชั้นแล้วนะ
อ่าจุดที่สามของเรามีแสงแดดนะครับผม ตอนนี้ที่เวลาประเทศจีนเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาที ว้าว <laughs> ตรงนี้รู้สึกว่าอากาศจะอุ่นกว่าข้างบนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีแสงแดดลงมาช่วย วิวข้างหน้าผมแบบสวยมากนะครับ ตรงไหน ข้างบนนี้เหรอ เดี๋ยวเดินขึ้นไปถ่ายรูปตรงมุมนู้นสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงไหนดี ตรงนี้เหรอ <laughs> ผู้ประสบภัยจากความหนาว <laughs> ตรงนี้เนาะ เฮ้ย ตรงนี้เป็นร้านอะไรเอ่ย เป็นร้านเหมือนคาเฟ่ของจีนนะฮะ โอ้ ตรงนี้น้ำเป็นน้ำแข็งเลยครับ อ๋อ ข้างในก็จะมีของขายนะครับผม ว่าของกินกับของใช้ หืม
นั่นไงไส้กรอก
เช็คก่อนอืม How much for this one? Five. Okay, thank you. ได้ของอร่อยนะฮะ พอดีลองกินไปชิ้นหนึ่งตรงด้านบนนะครับ อร่อยดี แต่ว่าตอนนั้นกล้อง GoPro มันมันดับไปแล้วนะฮะ เพราะว่าอากาศมันเย็นมาก <laughs> รีวิวไส้กรอกประเทศจีน
ขอกินได้สิ
อืม อร่อย
ร้อน
ที่ไทยน่าจะมีนะ ไม่รู้ว่าทำไง
อืมอร่อย
อืม
อืมอร่อยอร่อยเขาบอกว่าเป็นเนื้ออะไรนะเนื้อจามรี
หรอ
อืม
อืม
เพราะว่า
อืม อร่อยนะทุกคน
อ้าวหมูก็มีแต่มีน้อยอยู่
เอาทิ้งไว้เดี๋ยวมันเย็น
อร่อยพูดแล้วก็อยาก
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะครับ
เฮ้ขอแยก
กินไส้กรอกรองท้องไปก่อน ตอนนี้เราก็จะนั่งรถไปหาอาหารเที่ยงกินนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปโรงแรมเพื่อที่จะพักฟื้นฟูร่างกายเพื่อที่จะไปพรุ่งนี้ในจุดที่สูงมากกว่านี้นะครับ แล้วก็อากาศน่าจะเย็นมากกว่านี้ ชีวิต backpacker
หนาว
<laughs> โอเค หลังจากที่อิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถอีก ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะไปพักที่โรงแรมที่ใกล้จุดที่เราจะเที่ยวพรุ่งนี้นะครับ แต่พรุ่งนี้เราจะขึ้นไปที่ต้ากูปิงชวนนะครับ ซึ่ง เป็นเขาที่สูงกว่าที่นี่นะครับ แล้วก็อากาศจะเย็นกว่านี้ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ จะได้ไปสัมผัสความเย็นที่มากกว่าวันนี้อีกนะครับผม วันนี้ถึงโรงแรมก็คงต้องพักผ่อนเตรียมพร้อมนะครับ ตอนนี้เราจอดพักรถนะครับ ก็พอดีมีมินิมาร์ทเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามินิมาร์ทของจีนมันจะเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นปั๊มน้ำมันของประเทศจีนนะครับ เล
เลครับเล เลไม่รู้อะว่าเป็นกลิ่นอะไรเนี่ย
อืม Mexican chicken
บาร์บีคิว บาร์บีคิวน่าจะเผ็ดสุดละ
อ่า
นี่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  ราคาเท่าไหร่อ่ะสิบห้าหยวนเหรอหรือเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
อืม
มันไม่มีบอก ไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่า
นี่ไงสิบห้าหยวน
ไม่อันนี้หรือเปล่าสิบห้าหยวนแต่อันเนี้ยไม่รู้
อืม มันใช่หรอมั้ง
ใช่ในไลฟ์สดนมแดง
เหรอ อร่อยเหรอ
อันนี้เจ็ดหยวนค่ะ
เจ็ดหยวน สามสิบห้าบาท บ้านเราถูกเลย
บ้านเราถูกกว่าใช่
อ้าวเหรอ
บ้าน ใช่บ้านเราถูกกว่า
อ๋อ อ๋อ
นมนมกล่องแดงอะในตำนาน
อ๋อเลขเจ็ดหยวนกระปุกใหญ่แปดหยวน ต่างกันประมาณห้าบาท
อืมโหนี่นี่นี่ต้มยำกุ้งรสอร่อยนี่นี่ดีมีมีภาษาไทยด้วย รสชาติอร่อย
ซื้อให้แฟนเมื่อเช้าเออเมื่อเที่ยงแฟนไม่ถูกใจ ซื้อไปให้เขาหน่อย
ต้มยำกุ้งโอเคต้มยำกุ้ง เจ็ดหยวนเอาไหม
เมื่อเช้าใช่อันนี้ไหมครับที่เอาไปเมื่อเช้า
เป็นสีเขียวๆครับ
เห็นน้องเห็นน้องคนนั้น
ที่มันเป็นเหมือนพวกกระชายพวกอะไรพวกนี้ครับพี่
อ๋อ
กินแล้วจะออกขมๆไปอร่อยนะพี่
นมแดงในตำนานของ
แต่ผมซื้อไทยผมซื้อเคยซื้อกระป๋องเก้าบาท
นมแดง
ใช่หนูซื้อหนูซื้อประมาณสิบบาทยี่สิบบาท
เจ็ดหยวนก็สามห้าประมาณสามห้า
อันเนี้ยสามห้า
ประมาณสิบยี่สิบอะถ้าราคาปกติที่แบบกดแบบทั่วไป
อืม ที่เขาไลฟ์สดขายอ่ะ
อ๋อ
นี่เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ประมาณสามสิบ
สามห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าสามห้า
สามห้า
แต่ผมลองซื้อเป็นกล่องแล้วอร่อย
อ๋อ
เอาเลย อืมนมอัดเม็ด
อันนี้โอริโอ โอริโอครับคืออะไรวะ ใส่นมเหรอ
เนี่ยนมเปรี้ยว เนี่ยมันเขียนว่ากรด <laughs> นมเปรี้ยวเนี่ยนั่นนมเปรี้ยว สามจุดห้าหยวน
เอาไปลองก็ได้
เอามา
เอาไหม
เอามา อร่อยไม่อร่อย
โอเค โอเค ใส่ถุงนี่ให้เขาใส่ถุง Thank you
พยายาม
โอเค ได้ของกินมาหนึ่งถุงนะครับผม แล้วก็เราต้องออกเดินทางต่อ ยังไม่ถึงที่พักนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ห้องพักของเรานะครับ ที่ชั้นสอง เรารีบก่อน
อืม
เขาบอกว่าชั้นสองใช่ไหม <coughs> อ่า นี่บรรยากาศห้องพักของเรานะครับ เหมือนเดิมเตียงคู่
เพราะว่าตอนที่เรา คุยกับเขาเขาก็ถามเตียงแล้วแหละแต่ว่า ลืมบอกเขาว่าเป็นเตียงเดี่ยว
โอเค ห้องน้ำก็ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวคืนนี้เราพักกันที่นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปเดินเที่ยวกันนะครับ เข้าไปเดินชมในบรรยากาศในเมืองบ้างนะ ก็อากาศในเมืองยังไม่ค่อยได้หนาวมากนะครับ เปิดเพลงเสียงดังเลยเขามีงานอะไรหรือเปล่า
เขามีหมอนหลับ
<laughs> ที่จีนเขาก็มีเต้นแอโรบิกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่หน่อยนะฮะที่เขาจะมาออกกำลังกายกัน ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนจะมีพวกสตรีทฟู้ดเยอะนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราค่อยเดินไปทางนู้นแล้วก็ค่อยยูเทิร์นกลับมา
ค่อยเจริญหูเจริญตาหน่อย
เออ
อยู่ในป่ามาสองคืน
ใช่ สองสามวันที่ผ่านมาเราไม่ได้เห็นแสงสีเลยนะครับ ก็วันนี้ถือโอกาสมาเดินเล่นแล้วกัน เพราะว่า คืนนี้เราพักในที่ที่ใกล้ตัวเมืองนะครับ ก็เราจะพักที่นี่กันอีกสองคืนนะครับ อ๋อ เราจะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะครับ เราต้องลงตรงใต้ดินตรงนี้นะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นทางลงของรถไฟใต้ดิน แต่ถ้าเดาน่าจะเป็นทางข้ามแยกนะครับ แต่อันนี้เป็นทางมุดใต้แยกมากกว่า ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เออ ดีอ่ะ ใช่จริงๆด้วย เกือบเราเดินไปตรงนู้นละ
ชอบแบบเนี้ย
เออ
อยู่ในเมือง
โอ้ ตรงนี้ก็มีที่เต้นนี่นะฮะ กับพวกหม่าล่าพวกอะไรเงี้ยเยอะมาก นี่เป็นคล้ายๆของหวาน อยากกินไหม นี่ไงพวกผ้าพันคอ อยากได้ไหม โอ้ของกินเยอะเนี่ย โอ้ นกนกกระทาบ้านเราวะเนี่ย <laughs> เออ นั่นเหรอ อ๋อโนไทยกว่า <laughs> มีคนทักว่าเราสองคนเป็นคนญี่ปุ่นด้วยนะครับ <laughs> โอ้ยเจอคนเต้นอีกแล้ว ที่นี่คนเขาชอบเต้นกันเยอะนะครับ